ใครก็เป๋นกู้กับน้องได้หา ถ้าว่าหัวใจ๋ของนางยังบ่มีใผ
สวัสดีเจ้า เจ้าแม่แว่น เจ้า ก็วันนี้มาแอ่วกลุ่มสตรีทอผ้าศรีดอนชัยนะเจ้าเนาะ ก็จะขออนุญาตหื้อแม่ได้แนะนำตั๋วเก่ากับท่านผู้ชมตางบ้านหน่อยเจ้า
เจ้า แม่แว่นแก้ว ภิรมย์พัฒน์เจ้า บ้านเฮาเขาฮ้องแม่แว่น แม่แว่นนี่นะ <laughs> เจ้า อันนี้แม่เป๋นประธานกลุ่มสตรีทอผ้าตั้งแต่ปี๋ 2533 ตี้เฮาก่อตั้งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเจ้า
แม่เจ้า พอดีน้องใค่ถามเกี่ยวกับว่าเฮาเนี่ย กลุ่มทอผ้าเฮาเนี่ยเป๋นปึกแผ่นเนาะ ก็เลยอยากถามว่าแม่เฮามีก๋านรวมกลุ่มตั้งแต่ปี๋
2533
เจ้า เมื่อก่อนมีกี่คนก่อเจ้า
ครั้งแรกมี 20 คน ก่อตั้งมี 20 คน
เจ้า
แล้วก็ต่อมา อันปี๋ 33 เนาะ 20 คน ปี๋ 34 เป๋น 50 คน ปี๋ 35 เป๋น 214 คน
เจ้า
แล้วก็ปัจจุบัน 265
โอ้ 265 คน
เจ้า
สุดยอดเจ้า
นะ
เจ้าแม่ แล้วก็สอบถามคณะกรรมการนะเจ้า เดี๋ยวนี้เฮามีคณะกรรมการทั้งหมดกี่คนนะเจ้า เล่าหื้อฟังหน่อยเจ้า
คณะกรรมการแม่จะมีทั้งหมดจะมี 27 คน เพราะสมาชิกแม่เยอะเนาะ
เจ้า
จะต้องแบ่งเป๋นเขตเขตไว้ จะมีอยู่เก้าเขต เขตไหนก็จะเอากรรมการมาสามคน
อ๋อ
เนาะ เอา เจ้า เข้ามาเป๋นคณะกรรมการ เขตละสามคน สามคนแล้วก็เฮาถึงจะเอามาเลือกเป๋นคณะกรรมการ ไอ้เป๋นประธาน รองประธาน เลขา อะไรอย่างเงี้ยเจ้า อันนี้เพราะไอ้ ถ้าทำไมเฮาถึงได้เลือกมาเป๋นเขตเป๋นเขต มันสมาชิกเฮามีถึงสี่หมู่บ้าน
โอ้ เจ้า
มันอยู่ไก๋กั๋นเนาะ ถ้าเฮามีเป๋นเขตแล้ว พอแบ่งกั๋นมา ห้องเฮามีประชุม เฮาประชุมคณะกรรมการ กรรมการก็จะได้ไปกระจายหื้อกับสมาชิกในกลุ่มฟังได้
แม่เจ้า แล้วก็เฮามีกฎกติกา มีระเบียบของกลุ่มก่อเจ้า
มีเจ้า เพราะแม่จะต้องร่างไว้ก่อนนี่เนาะ ว่าการเป๋นสมาชิกกลุ่มจะต้องทำอย่างไรเองนะเนาะ กฎกติกาแม่ แม่จะร่างไว้อยู่แล้ว แล้วก็พิมพ์ไว้
อ๋อ แจกกับ
นี่เปิ้นเนาะ เจ้า
ขออนุญาตผ่อนะเจ้าแม่เนาะ โอ้ เจ้า อันนี้กติกาของกลุ่มตี้เฮามีไว้เนาะ
เจ้า
อ๋อ นี่ลอ แล้วก็ก๋านบริหารกองทุนค่ะแม่เจ้า เพราะว่าหันว่าเฮาเนี่ยเป๋นเรื่องออมทรัพย์ทอผ้าตวยเนาะ เจ้า แล้วเฮาบริหารเงินทุนไปจาใดพ่องเจ้า
เฮาทุน เงินทุนของเฮาเนี่ย เฮาจะมีอยู่สองก๋อง
เจ้า
ก๋องนึ่งคือเงินทุนหมุนเวียนสำหรับก๋านบริหารในกลุ่ม แล้วก็แหมกองนึ่งเป๋นเงินออมทรัพย์ เงินทุนหมุนเวียนออมทรัพย์ อันนี้นะ เฮาออมทุกเดือน ทุกวันตี้ 2 ของเดือน เฮาจะต้องมาออม แล้วก็พอออมเสร็จวันตี้ 3 เฮาก็จะปล่อยกู้ โดยตี้เฮาบ่ได้เอาไปฝากก่อน เฮาปล่อยกู้เสร็จแล้วเหลือเต้าใดเฮาถึงจะนำฝากเข้าธนาคารเนาะ อันนี้ส่วนเงินทุนหมุนเวียนน่ะ เฮามีอยู่ 300,000 กว่าบาท แต่ถ้าเงินออมทรัพย์นี้เฮามีอยู่ 6 ล้านป๋าย
โอ้
เจ้า
300,000 ของกอง
ของทุนหมุนเวียน
เจ้า ทุนหมุนเวียน เจ้า แล้วก็ออมทรัพย์แหม
ออมทรัพย์ ล้าน 6 ล้านกว่าบาทเจ้า
แม่เจ้า แล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ของเฮาอะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเยียะหยังตี้คืนกำไรให้กับสังคมบ้างนะเจ้าเนาะ มีเยียะกิจกรรมของ นอกจากจะเป๋นกิจกรรมของกลุ่มแล้ว เยียะหยังตี้เป๋นแบบ เขาฮ้องว่าจ้วยเหลือชุมชนนี่ก่อเจ้า หรือว่ามีกิจกรรมเฉพาะของกลุ่มก่อเจ้า
เจ้า กลุ่มออมทรัพย์ของเฮานี่นะ เรารวมตึงก๋านบริหารตี้กลุ่มทอผ้าเนาะ เฮาจะจ้วยเหลือสังคม คืออย่างสังคมในหมู่บ้านเฮานี่นะเจ้า ก็มีงานวัดเนาะ มีงานวัด เปิ้นถ้าเปิ้นมีจุลกฐิน เปิ้นมีผ้าป่าอย่างเงี้ย เฮาก็เอาไปร่วมเปิ้น แล้วก็ทุนก๋านศึกษาเด็กทุกปี๋เฮาก็จะไปมอบ ปี๋นี้ก็มอบไปทุนละ 500 บาท มอบสี่ทุน เจ้า 2,000 บาทเนาะ ปี๋นี้มอบทุกปี๋นะเจ้า เจ้า พร้อมอาหารไปเลี้ยงวันเด็ก
โอ้
เจ้า ทางกลุ่มของเฮาเนาะ เฮาจะนำอย่างตี้ป้อหลวงเนาะ ในหลวง คือเฮาฮ้องว่าป้อหลวงใหญ่ของแผ่นดินในบ้านเฮานะเจ้า เตียนของแม่เขานะ จะฮ้องว่าอย่างอี้นะเจ้า ก็คือมีก๋านทำมาหากิ๋นนี่เนาะ ขายผ้าขายหยังได้แล้วก็ต้องมีก๋านอดออมเพื่อเก็บไว้ใจ๊อย่างนี้นะเจ้า อันนี้แล้วก็อย่างเฮาทำผ้า เฮาก็ปลูกฝ้ายด้วยตนเองนะเจ้า แล้วก็ตี้จะได้เอาฝ้ายมาปั่นเองก็เหมือนว่าเฮาจะลดค่าครองชีพละ อย่างเสื้อผ้านะเจ้า เฮาก็จะใจ๊ว่าเฮาจะต้องตัดเองใส่เองอย่างเงี้ยเจ้า อันนี้ก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจของเฮานี่คือว่าทำได้ ใจ๊ได้ แล้วก็ใส่ได้เนี่ยเจ้า ผ้าสินค้าผ้าทอของเฮานะเจ้า คือเฮาเนี่ย เฮาทอเป๋นชิ้นมาแล้วนะเจ้า เฮายังเอามาแปรรูปเป๋นเสื้อ เป๋นผ้าเสื้อสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็เป๋นผ้าซิ่น พอตัดแล้วเนาะ มันจะมีเศษผ้า เศษผ้าเนี่ย ถ้าทิ้งไปนักมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมนะเจ้า เฮาก็จะเอามาทำเป๋นของเล็กๆ น้อยๆ เป๋นของฝากอย่างเงี้ยนะเจ้า เอามาทำเป๋นกิ๊บพ่องนี่นะเจ้าเนี่ย กิ๊บน้อยๆ เนี่ย เฮาก็เอามาสามารถเอามาตกแต่งได้นะเจ้า มาใส่ผมเนี่ยได้เลยอย่างเงี้ยเจ้าเนี่ย งามเนาะเนี่ยเจ้า แล้วก็เอามาทำเข็มกลัดนะเจ้า บ่ต้องทิ้งไปเป๋นขยะเนี่ยเนาะ <laughs> เอามาเป๋นของใช้ของตกแต่ง แล้วก็ขายได้ตวยนะเจ้า อันนี้เสริมรายได้เพิ่มขึ้นมาแหมนะเจ้า สีตี้ย้อมนะ เดี๋ยวเนี้ยเฮาก็จะเปลี่ยนจากสีเคมีนะ มาเป๋นสีธรรมชาติ สีธรรมชาติเนี่ยก็คือมีจากสีเหลืองทำมาจากขมิ้นเนาะ ขมิ้นก็ตี้เฮาปลูกกิ๋นอยู่แล้ว เฮาก็เอามาทำย้อมสีเหลืองนะเจ้า เสร็จแล้วก็มีใบมะม่วงนะเจ้า ตี้มันชอบร่วงไว้ต๋ามบ้านต๋ามหยังนี่นะเจ้า เฮาก็เอามาต้มแล้วก็ย้อมก็ได้สีเขียวอ่อนนี่นะเจ้า ไม้ฝางเนาะ เฮาเอามาย้อมก็ได้สีม่วงเนี่ยเจ้า อันนี้เฮาก็จะทำเป๋นหลายๆ สี สีธรรมชาติ เพื่อตี้จะบ่เป๋นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมตี้ใก้บ้านนะเจ้า อันนี้ก็ทำหื้อเฮาเนี่ย เพราะว่าทาง อปท. เนาะ เปิ้นก็เอาแบบคนมาวิจัยว่าของเฮาเนี่ยทำแล้วทำลายสิ่งแวดล้อมก่อนะเจ้า ก็ยังผ่านเลยเจ้า เปิ้นก่ำลังบอกว่าเดี๋ยวหื้อเตรียมไปฮับรางวัลตี้กรุงเทพฯ <laughs> เจ้า
การสร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าไทย และผ้าลายพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก
เริ่มตั้งแต่ปี๋ 2565 เนาะ เฮาได้ลายพระราชทานเป๋นลายขอเนาะ ลายขอ แล้วก็ทีนี้เฮาก็ไปฮับ ในเมื่อเฮาไปฮับมาแล้ว แม่ก็เลยบอกกับสมาชิกว่า เฮาไปฮับมาแล้ว เฮาก็ต้องทำอี้เนาะ ทำดู แล้วก็เลยส่งเข้าประกวดเจ้า ปี๋ 65 บ่ได้สักกำเนาะ เพราะว่าเฮาใจ๊ ปี๋ 65 นี่เฮาใจ๊เป๋นฝ้ายแกมไหม ทีนี้ไหมมันบ่ได้อยู่ในเขตบ้านเฮา <laughs> เจ้า มันก็เลยบ่ผ่าน พอปี๋ 66 นะเจ้า แม่ก็เลยใจ๊ผ้าฝ้าย เพราะว่าบ้านเฮาจะมีผ้าฝ้ายตี้ปลูกเอง ปั่นมือด้วยตนเอง แล้วก็ย้อมเอง ย้อมด้วยสีธรรมชาตินี่นะเจ้า ก็เลยมาทำเนาะ ปี๋ 66 ส่งเข้าไป ปี๋ 66 นี่เฮาก็ตั้งใจ๋ทำขนาดนักอะเจ้า โดยในกลุ่มของเฮาทำกั๋นอยู่เถิงห้าหกคน แต่ก็ผ่านเข้ารอบไปห้าคนนะเจ้า จ๋นไปเถิงสุดท้ายเข้าไปหนึ่งคนนี่เนาะ นางสาวกิ่งแก้วได้รับเหรียญทองมาเจ้า อันนี้แล้วปี๋ 67 ปี๋ตี้แล้วนะเจ้า ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เฮาก็ทำแหมนะเจ้า ปี๋ตี้แล้วทำหลายเหลือเก่าเนอะ <laughs> ทำหลายเหลือเก่าเจ้า แล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเก้าผืนก่อนนะเจ้า เข้ารอบแล้วแหละ ผ่านไป พอผ่านไปแล้วมันไปเถิงระดับประเทศแต๊ๆ นะเจ้า ผืนเดียวเนาะ เข้าไปนึ่งผืนนะเจ้า เสร็จแล้วก็มาเลย แต่ไปบ่เถิง บ่ได้สุดยอดเนาะ ก็บ่เป๋นหยัง ด้วยความภูมิใจ๋ว่าเฮาตั้งใจ๋ทำละนี่นะเจ้า เป๋น เป๋นลายตี้ว่าลายไทลื้อของเฮา แล้วผสมผสานกับลายพระราชทานเนาะ เฮาจะเอามาผสมเพื่อประยุกต์ เพื่อมันขายได้แบบว่า บ่ใจ้ว่าจะทำก้าของเฮาอย่างเดียว เดี๋ยวเปิ้นจะว่าโบราณ ก็เลยได้รับลายพระราชทานมาก็เอามาใส่นะเจ้า ใส่ไปปนกับลายไทลื้อของเฮานะเจ้า ปี๋นี้นะเจ้า ก็แม่ก็ไปฮับมาแหมนะเจ้า ไปฮับลายพระราชทานมานะเจ้า ก็ก่ำลังทำอยู่นะเจ้า ต๋อนนี้ลายนี่อุบไว้ก่อนนะเจ้า ถ้าถึงวันมาแล้วค่อยดูนะเจ้า เต็มผืนเนาะ
แม่เจ้า พอดีอันน้องเข้ามาแอ่วในนี้เนาะ ศูนย์แสดงนะเจ้า หันรางวัลนักขนาดเลย คือแม่เป๋นนั้น กลุ่มเฮาเนี่ยเป๋นตั๋วแทนของอำเภอเชียงของ แล้วก็เจ้า ตี้เปิ้นฮ้องว่าสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดินเนาะ ซึ่งก็ประกวดชนะนักขนาดเจ้า มีรางวัลอะหยังตี้เป๋นรางวัลสูงสุด หลายๆ รางวัลเนี่ย เจ้า ยกตั๋วอย่างก่อนเจ้า
อันสูงสุดเนี่ย มันตึงตั้งแต่ครั้งแรกเนาะครั้งแรกเมื่อปี๋
เจ้า
59 แม่ได้รับรางวัลผ้าผืนงามเนาะ
เจ้า
ฮับรางวัลจากอันสมเด็จพระเทพต๋อนนั้นเนาะ ต๋อนนี้ก็เป๋นพระ อย่างก็สมเด็จพระกนิษฐาเนาะเจ้า
เจ้า
ไปประกวดผ้าลายไอ้ดอกรักราชกัญญาเนาะ อันนี้ได้เหรียญทองมา อันนี้ตื่นเต้นดีใจ๋ คือว่าได้เข้าไปในห้อง
โอ้
โดยต๋อนตี้เปิ้นพรีเซนต์เนาะ แล้วเปิ้นตัดสิน
เจ้า
เฮาเป๋นคนไปนั่ง
โอ้
ลุ้นเชียร์อยู่หั้นเนี่ยเนาะ อันนี้
เจ้า
ก็ดีใจ๋สุดๆ เนี่ย
ก็คือฝากกับท่านผู้ชมของเจ้า
ก็แม่ก็ใค่ฝากกับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็พร้อมตี้เปิ้น ถ้าหากว่าผ่านไปผ่านมานะเจ้า ก็ขอมาแวะแอ่วตี้กลุ่มสตรีทอผ้าศรีดอนชัยของเฮานี่ กลุ่มของเฮาอะเจ้า เฮาก็จะมีตั้งแต่ก๋านทอไว้หื้อดูนะเจ้าเนาะ ถ้าใค่ดูก๋านทอ ก๋านตัดเย็บกา ก๋านเสื้อผ้า ไอ้แปรรูปสินค้าอย่างเงี้ยเจ้า ก็มาดูได้นะเจ้า ก็แจ้งมาเนาะ แล้วก็มีเสื้อสำเร็จรูปอะหยังกาเนี่ยหื้อชมอยู่หลายอย่างนะเจ้า อันนี้แล้วก็ฝากไว้ ไอ้ว่าบ่ดีลืมกลุ่มสตรีทอผ้าศรีดอนชัยนะเจ้า ขอฝากไว้ในอ้อมใจ๋ของท่านผู้ชมทุกๆ ท่านตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า